ผมจะลองเติมน้ำมัน 40 บาทกลับบ้าน เฮ้ยโคตรเย็น เย็นมาก นี่สีหน้าหนาวของแท้ โอ้ย สุดยอดอีหลีเว้ย โคตรหนาวเลย เนี่ย40 ลิตรหนึ่งพอดีเว้ย เอาละผมยินดีต้อนรับสู่ MT Racing นะ สำหรับวันนี้เราก็ ขี่กลับบ้านเช่นเคย เดี๋ยววันนี้ผมคิดอะไรออกดีๆ ผมจะลองเติมน้ำมัน 40 บาทกลับบ้าน เดี๋ยว <coughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะถึงหรือไม่นะ น้ำมัน 40 บาทจะถึงบ้านไหมเนี่ย แล้วติดอะไรกันเนี่ย โอ้โห รถติดจังเลย รถติดอะไร แหมกินข้าวอยู่ตรงนี้เนี่ย บรรยากาศดีเลยเนี่ย นั่งดูรถติด เดี๋ยวก็ติดเกิน เดี๋ยวเราขี่ไปเติมน้ำมันกันดีกว่า เพราะว่า ผมขี่เนี่ย มันกระพริบแล้วแหละ ใช่ ถ้ารถผมเนี่ย3 ขีดคือกระพริบแล้ว โอ้โห R15 ตัวเก่า ตูดสูงยังเลย เพราะว่าเกจลูกลอยผมอะไรมันมีปัญหา ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาต่อการใช้งานสำหรับตัวผมก็เลยไม่ได้ซ่อมนะฮะ ต้องไปเติมน้ำมันก่อน ขี่กับพี่ใน2 วันแล้ว โอ้โหวันนี้ก็กลับบ้านดึกเช่นเคย ชะมุดไป ติดอะไรก็ไม่รู้ตะกี้เนี่ย น่าจะต้องไปรีทริปอยู่นั่นแหละ อยู่ปั๊มปตท.เอ้ยไม่สิ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเติมปั๊มไหน แต่ตอนนี้ผมหนาวมาก เย็นสุดๆ ขี่เร็วก็ไม่ได้อะ เย็นเกิน ไม่ค่อยกล้าขี่เร็วเท่าไหร่ หนาว ไอ้เหี้ยโคตรเย็น เย็นมาก นี่สีหน้าหนาวของแท้ ไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่หน้าหนาวแล้วผมยังร้อนอยู่เลย <laughs> โคตรหนาว โอ้ย ถ้าขี่ทัวร์นี่นี่ แทบจะไม่โดนลมเลยนะ โดนอยู่แต่นิดเดียวอ่ะ เพราะว่าชิวมันสูงไง เรามันสปอร์ต เราชิวต่ำๆเอง แต่ช่วงหน้าหนาวนี่แบบ มันดึกเร็วมากนะ ตอนนี้เพิ่งจะกี่โมงวะดูนาฬิกาตะกี้ก็6 โมงเย็นนะ เพิ่งจะ6 โมงเย็น โอ้ยจอดหน่อยจอดหน่อย หนาวเนี่ย แม่งโคตรหนาวโคตรเย็น โอ้ยปากสั่นเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลีเว้ย โคตรหนาวเลย ไอ้เหี้ย ถึงแล้ว โอ้ยเย็นชิบหาย เนี่ย40 ลิตรหนึ่งพอดีเว้ย พอดีเป๊ะ ไปเติมน้ำมันเรียบร้อย40 บาท ลิตรหนึ่ง แถมมา 0.8 โอ้โหยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเรามารีทริปกันก่อนนะ ว่าผมไม่ได้รีทริปประมาณกี่โลนะ100 กว่าโลมั้ง หรือ1,000 โลก็ไม่รู้ น่า100 กว่าโล ปึ๊บโอเคเรียบร้อย 0.00 ไม่ใช่เอาทริป2กูไปด้วยไหมเนี่ย ไม่เอา ว่าเอาไว้ดูตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไป 0.0 โล กับน้ำมัน40 บาท ดูดิว่าเราจะถึงบ้านไหม ระยะทางก็เดี๋ยวดูกันปลายทางนะฮะ ผมจะว่าขี่แบบชิวๆผมหนาว เย็นเกินไป โอ้โห หกล้อแซงแบบนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะ ขับอยู่เท่านี้แหละหนาวไอ้เหี้ยแม่งโคตรหนาว เฮ้ยน้ำมันขึ้นมาแล้วเว้ย เนี่ย ลงไปขีดนึงแล้ว รู้สึกมีหวัง เหี้ยในชิวแบบโคตรมืดอ่ะ เพิ่งจะ6 โมงกว่าๆหนาวมากเลยโคตรเย็นเลย ซื้อรถเก๋งขี่ดีปะเนี่ย ถ่ายวอล์กแบบฟิลรถเก๋ง <laughs> ไอ้เท่ดีนะ โอ้โหเวฟซิ่งว่ะ โอ้ย เอ้ยตลาดว่ะซื้ออะไรกินดีวะเนี่ย ไม่หรอกไม่มีตังค์ โอ้ยเอียงนอนน่ะ ทำถนนหรอ ของขายโคตรเยอะ อยากซื้อกินนะแต่เก็บตังค์ ไปเอา BN นี่แหละ ฝุ่น ควันรถด้วย เต็มปอด สโมกิ้งเลยอ่ะ โดดเนินอาชา โดดเป็นวิบากเลยอ่ะ โอ้ยเย็นจังเลย หนาวมาก แม่งทำไมตอนค่ำตอนคืนแม่งหนาวจังวะ ตอนช่วงบ่ายมันโคตรร้อนอ่ะ อยู่โรงเรียนอ่ะใส่เสื้อหนาวแทบไม่ได้เลย ผ่านหมู่บ้านนี้ไปก็จะไม่มีไฟแล้ว คลิปที่แล้วก็ไปอีกทางนึงนะไฟเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ ไปอีกทางหนึ่ง เส้นที่ผม ไปกลับสมัยเด็กน้อย ไม่รู้ว่าเขาทำทางเป็นยังไงบ้างนะ ขับตอนกลางคืนเนี่ยต้องใช้สายตานิดนึงนะฮะเพราะว่า มันมืดกว่าตอนเช้า และแบบ อะไรวะ ระยะการมองเห็นแม่งสั้นมาก โอ้โห รถกระบะ ไฟแบบสีเหลืองแบบแสบตา ขนาดไฟต่ำหรือเปล่าวะตะกี้เนี่ย แสบตามาก ยังดีที่มีรถ ไปกลับอยู่นะ ยังไงเขาทำทางใหม่ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นทางแบบ ลาดยางหรือเปล่าน่าใช่ เที่ยวได้แล้วทางนี้ เราก็ไม่ต้องอ้อมไกล โอ้ย กว่าจะถึงไฟ โคตรมืดเลย มองไม่เห็นทางด้วยน่ะ ระยะการมองเห็นสั้นมาก แล้วผมสายตาสั้นด้วย สั้นไม่ว่าเอียงด้วยสิ มองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้โห กว่าจะถึงไฟ แบบเป็นหมู่บ้าน โคตรมืดโคตรหนาว แล้วทุกคนลองคิดสภาพดิผม ตอนม.2 ม.3 ผมอะไรวะโรงเรียนจัดทัศนศึกษา ผมออกจากบ้านเนี่ย ตี 3ถึงโรงเรียนประมาณ ตี 3เกือบตี 4อ่ะ เขานัดประมาณ6 โมงเว้ย ผมต้องตื่นเช้าว่าบ้านผมไกลไง โอ้โห แบบโคตรน่ากลัวตอนนั้นขี่ MX วิ่งได้100 เดียวอ่ะ โอ้โห มืดจังเลย <laughs> แม่งโคตรมืด ตอนนั้นขี่ได้ไงวะม.2 ม.3แม่งขี่ได้ไงวะ มืดมาก แล้วตรงนี้ก็หลุมโคตรเยอะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม เพราะว่าผมปรับ ISO เป็น800มันมืด มันจะทำให้แสงของกล้อง ในวิดีโอเนี่ยไม่จ้าสว่างเกินไป มันจะได้คมๆหน่อยสว่างเกินมันมองไม่เห็น ตอนเช้า มันแบบ พวกอะไรวะพวกไฟแดงไฟเขียว ไฟท้ายรถเนี่ย มันจะมองไม่เห็นเลยว่ามันสว่างจ้าเกินไป โหลมโคตรแรง ลมแรงมาก ลมมาแบบคืบอะ เหมือนรถ10 ล้อขี่ผ่าน รถ10 ล้อก็แรงจริง โอ้โหน้ำมูกไหลเลยทีเดียวเชียวเย็นเกิน โอ้โห หนาวอย่างเงี้ย โอ้ย เย็นมาก เอ้ยดูซิหมู่บ้านเราเขาทำทางเป็นไงบ้างเอ่ย โหดีขึ้นเยอะเนี่ย บางวันผมกลับมาเนี่ย ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จเลยผมก็ต้อง ผ่าทรายไป ลื่นอยู่นะ อย่างอาร์ติมาผมลื่นทรายอยู่นะ ดิฟเลยอ่ะ ดีแล้วคุมรถอยู่ แม่นอนกองกับพื้นอ่ะ แล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากติดตามให้ถึง400 sub กันด้วยครับผม ขอบคุณมากสำหรับ370 sub นะครับผมเราจะก้าวไปถึง400 sub ด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again tomorrow.
เดี๋ยว ลืม ผมลืมให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดู น้ำมัน40 บาทเป็นยังไง วิ่งได้กี่โล วิ่งได้18 โล น้ำมันก็ กระพริบ กระพริบเลย ว่า ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะ R15 40 บาทก็20 โล ประมาณนี้ตีไป20 โล18 โล ประหยัดมาก ใครที่หาซื้ออยู่ก็แนะนำครับ ประหยัด <laughs> ไป ปิดคลิปแล้ว See you again ปิ้ว